หล่อป่ะคนดู
មិនថា បនថាកាវាខាត់មិនបានរឿងស្រាស្រណាស្រេណាមានកសរាតង់អស់មិនថាតង់ការប៊ូតង់លើងពទាកា
อย่างนี้หล่อป่ะ
ทำไมพี่หล่อจังครับมองควานเดทมองซ้ายก้องห้วยไร่มองตรงตรงตัวเหี้ยไรเนี่ยก็นึกว่าดีเจนุ้ย
เสี่ยวเหรอ ดีเจนุ้ยว้าพ่อมึงอ่ะเฮียบอกกูเหมือนไปเรื่อยกล้องห้วยไล่บ้านพ่อมึงอ่ะ ใส่ว่าซีบอทิมกั
พี่เติ้งโกโก้กับพี่เกอร์ป้องมันมืดมืดว่าแอบปรับดี
น โอ้ยมา มึงจะเอาสว่างขนาดไหนวะ กูจัดให้เลย มึงดูนี่มึงดู มึงจะได้สว่างขนาดไหนอะ สว่างพอยัง ฮะ สว่างพอหรือยัง
แม่เอโสดไหมครับอยากจีบแม่เอ
มึงเป็นอะไรเนี่ย มึงก็ดูไปเถอะไอ้เหี้ย คุยปรับสว่างมากูก็แสบตาไปเนย ไอ้เหี้ยมันเรื่องมากอย่างวะมึงมีหน้าที่ดูมึงไม่ดูวะไอ้เหี้ยมึงเป็นคนดูอะ มึงเรียกตัวเองว่าอะไรคนดูมีหน้าที่อะไรดูกูเป็นอะไรสตรีมเมอร์มีหน้าที่อะไร stream จบปะ
เสื้อบอสสีน่ารักเหมือนบอส อ้ำเองนะบอสมึงทิ้งกูหรอไอเวรแล้วลูกของเราจะอยู่กับใคร
มึงเผยเหี้ยอะไรมึงดูละครเยอะเหรอฮะ
จบแล้วจะต่อมหาลัยไหนครับเจ๊
เจแม่มึงไงเจแม่มึงไงไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูจะไปเป็นดาวมหาลัยด้วยเป็นต้องรักเธออย่าหวั่นไหว ไม่จำเป็นต้องรักเธอแค่คน
มีกระหรี่เอลอยร่านน้ำมามันดูร่านซวงอุรากว่าที่เคยบายเจเอสั่งลุยโอซีไวโอเลตต้าโอซี
ไหน ไวโอเลต้าโอซีพ่อมึงอะกูไม่กล้าตั้งชื่อแก๊งเป็นชื่อนี้แหละไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนชื่อเลย อ่ะ คนดูช่วยกันคิดดิจะเอาเกาะจะเกาะจะ ลิ้นมันเป็นอะไรนะ
แม่พี่รู้หรือยังว่าพี่โดนปั่นเยอะมากสู้ๆครับ
ฮะ รู้ครับผมแม่ผมบอกว่าสู้ๆครับไอ้ลูกชาย ไม่เป็นไรหรอก เขาด่าเองอะเพราะว่าเองหล่อเขาอิจฉาความหล่อของเอง เองเกิดมาหน้าตาดีเองรู้ตัวไหมไอ้ลูกชาย เขาพูดอย่างนี้ ตอนนี้เหมือนจะมีกิจกรรมโปรโมทด้วยนะครับ
บอกกับเอว่าอย่าเพิ่งไปได้ไหมมาเป็นกระหรี่คืนนี้ทูไนบาย
แต่เขาเขียนอยู่
JASL JA สั่งลุยโอซี
เจเอสั่งลุยพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยพ่อมึงทำมาแก๊งคุยคุยอ่ะ นี่กาชาอันนี้ครับถ้า10 บาทมาเรือนครับ
พี่ผมชอบพี่มานานมากติดตามพี่มานานมากผมอยากจะขอบคุณพีทีทำหอผมมีความสุขนะครับพี่เอก
คือมันจะเป็นกูไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะที่มึงรักอ่ะคนดู มันจะเป็นกูไม่ได้เลยใช่ไหม